มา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 ปลามามามาดูเร็ว อุ๊ยตายห่าแล้วหงายท้องหมดเลยตายห่าป่าวะเนี่ย เร็วเร็วเร็วมาช่วยกันยกก่อนดิมึงก็ออกไปเกะกะจริงเลยเว้ยห่าเร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็วตักน้ำมาใส่สักสองสามขันนี่เดี๋ยวอัดลมตั้งทิ้งไว้ก่อน นี่ขนาดเอามาจากที่ฟาร์มนะมาไว้ที่ร้านนะตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยหงายท้องหมดเลยเนี่ยไอปลาฉลามปากเป็ดเนี่ยนะมันเป็นปลาที่เฮียใฝ่ฝันอยากจะเลี้ยงแต่เด็กๆเลยนะเฮียคิดว่าพวกเราหลายคนก็อยากจะเลี้ยงเหมือนเฮียแหละปลาฉลามปากเป็ดอ่ะมันเป็นปลาที่ต้องว่ายน้ำตลอดเลยทำให้ต้องใช้พื้นที่ในการเลี้ยงเนี่ยใหญ่มากๆเลยเลยมีคนเนี่ยเลี้ยงกันน้อยแล้วก็มีหลายคนนะถามเฮียว่ามันส่งได้ไหมมันส่งได้นะแต่โอ้โหมันส่งโคตรยากเลยนะคิดดูเนี่ยแค่เอาจากที่ฟาร์มมาไว้ที่ร้านมันยังเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเวลาที่เราจะขนส่งเราต้องใส่ถุงใหญ่ๆขนาดนี้นะแล้วใส่ได้แค่ถุงละตัวเองอะแล้วก็มันอยู่ในถุงได้แค่ประมาณสิบสองชั่วโมงถ้าเกิดมันอยู่นานกว่านั้นนะมีโอกาสตายสูงแล้วพวกเราคิดว่ามันมีวิธีขนส่งแบบไหนได้บ้างลองคอมเมนต์แนะนำมาหน่อยดิ